ศีตุลก่อนหน้านี้เป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองพอสมควรเป็นช่วงเวลาของการปรับตัวเองปรับอารมณ์ให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมที่เป็นนะครับคือวิถีชีวิตของชาวราศีตุลเนี่ยเรียกว่าอยู่ได้อย่างมั่นคงแต่สิ่งแวดล้อมของตัวเองเนี่ยทำให้เรารู้สึกอึดอัดบางอย่างมากเกินไปแล้วก็รู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่มีโอกาสมาฉันจะเปลี่ยนตัวเองหรือว่าฉันจะพาตัวเองออกจากความวุ่นวายนี้ พอมาในปีนี้นะครับปี68เนี่ย เป็นปีที่คุณจะคิดเยอะเป็นปีที่เหมือนกับมีโครงการหรือมีความคิดฟุ้งซ่านในหัวเต็มไปหมดอยากทำ1 2 3 4 5 6 7 8แต่ว่าแต่ละอย่างเนี่ยคือเหมือนกับว่ามันอยู่ในโครงการในกระดาษเท่านั้นอยู่ในสมองเท่านั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า ด้วยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆที่มันจะเข้ามาพร้อมๆกันคือมันเหมือนกับว่าคิดแล้วอยากที่จะทำทุกอย่างไปในพร้อมๆกันมันจะกลายเป็นจับต้นชนปลายไม่ถูกเป็นปีที่อาจจะค่อนข้างงงกับตัวเองเยอะพอสมควรนะครับ พยายามเรียบเรียงนะครับพยายามเรียบเรียงความคิดของตัวเองเยอะๆเลยนะชาวราศีตุลในปี68นะครับเพราะว่าโครงการเยอะพอโครงการเยอะมัน ทำทุกอย่างพร้อมกันไม่ได้คนเราไม่สามารถโฟกัสทุกอย่างพร้อมกันในเวลาเดียวกัน ได้มันก็เลยทุกอย่างมันอาจจะค้างไปหมดมันอาจจะยังไม่เสร็จสักโครงการ เพราะฉะนั้นนะครับในช่วงของ ปลายปีนะครับ มีเกณฑ์กลางปีเป็นต้นไปเรียกว่ากลางปีเป็นต้นไปตัวของคุณมีเกณฑ์ของการที่จะต้องช่วยเหลือให้ความช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็อาจจะ ต้องดูแล take care คนในครอบครัวมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คนอื่นเขามองมาที่คุณในตอนนี้นะครับในปี68เนี่ยก็จะมองว่าชาวราศีตุลเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะดูแบบเฮ้ยทำไมอารมณ์เครียดอารมณ์มันหงุดหงิดฉุนเฉียวได้ง่ายแล้วก็มันเหมือนกับว่า เหมือนทุกอย่างมันจะมีเหตุผลแต่เหตุผลนั้นน่ะมันค่อนข้างแบบแปลกๆนิดนึงค่อนข้างเจือไปด้วยอารมณ์นะครับ ในความรู้สึกของชาวราศีตุลนะครับตัวของคุณเองเนี่ยจะค่อนข้างอยากให้ทุกอย่างเนี่ยประสบความสำเร็จในตามหวังที่ตัวเองตั้งใจหรือสิ่งที่ตัวเองคาดหวังเอาไว้ให้ทุกคนมีความสุขร่วมกันแต่ว่ามันภาพรวมสรุปคือมันเหมือนกับว่าอย่างที่บอกว่ามันสับสนไปหมดอ่ะพอสับสนไปหมดมันเหมือนแก้ปัญหาบางอย่างได้ไม่เคลียร์ทุกอย่างมันคาไปหมดนะครับคุณต้องพยายามเคลียร์ทีละเรื่องค่อยๆจัดการแก้ไขปัญหาทีละเรื่องนะครับไม่งั้น มันจะงงตัวเองก็งงเองนะครับพอมาในเรื่องของการงานเขาบอกว่า มันจะมีเกณฑ์ของการที่งานเข้ามาพร้อมๆกันเยอะ คุณต้องเลือกนะครับคุณต้องเลือกว่าคุณจะแก้ไขอันไหนก่อนเพราะว่าถ้าจัดการทุกอย่างพร้อมกันทีเดียวงานทุกอย่างก็จะค้างอยู่อย่างนั้นนะเหมือนกันหมดเลยนะแล้วก็งานแล้วพอการเงินก็มีแนวโน้มว่าอาจจะมีพันธะผูกพันคำว่าพันธะผูกพันคืออาจจะไปสร้าง พูดได้ไหม <laughs> ไปสร้าง พันธะกับธนาคารหรือเจ้าของเงินบางสิ่งบางอย่างเอาไว้นะครับเพื่อจัดการในหลายๆโปรเจกต์อ่ะเพื่อทำในหลายๆโปรเจกต์พร้อมๆกันมันก็ทำให้เกิดมีปัญหาขึ้นมาได้นะครับก็อาจจะต้องพยายาม ลองวางแผนดีๆ งานไหนหรือโปรเจกต์ไหนที่เราจะเริ่มก่อนเริ่มหลังนะครับไปคิดให้ดีๆไม่งั้นทุกอย่างมันจะพันกันไปหมด มันเหมือนกับว่าในปี68เนี่ยมันทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันพอทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันนะ งงหมดเลยทุกอย่างมันจะรวนไปหมดด้วยเหตุผลของการ อยากให้ทุกอย่างเสร็จพร้อมกันเนี่ยแหละครับมันจะงงไปหมดเนาะแล้วก็ ในเรื่องของความรักครับคนที่มีคู่แล้วนะครับคนที่มีคู่แล้วก็คืออาจจะเรียกว่า เราอาจจะมีความกังวลในเรื่องของคู่เราเยอะพอสมควรไม่ต้องคิดเยอะนะครับคือเขามีเรื่องของเขาก็ปล่อยให้เขาจัดการของเขาเองไปก่อนนะครับถึงแม้ว่ามันจะยุ่งมันจะอะไรเงี้ยก็ให้ เขาค่อยๆแก้ไขสถานการณ์ของเขาไปเราไม่ต้องไปคิดไปกังวลแทนเขามากนะครับ ชาวราศีตุลประมาณว่าเราอาจจะไปคิดแทนเขาเยอะนะแล้วก็เรื่องของตัวเองก็มีนะเราจะไปคิดแทนเขาอีกกลายเป็นวุ่นวายไปหมดทีนี้ เนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคนที่ยังไม่มีแฟนนะครับคนที่ยังไม่มีแฟนเนี่ยจริงๆมีคนเข้ามา เยอะด้วยแต่ว่าเราเหมือนว่า เรามีสเปคที่ฟิก เยอะมันก็เลยกลายเป็นว่าเราอาจจะยังไม่ได้เปิดรับใครเข้ามาอย่างชัดเจนนะครับหรือ ถ้าเข้ามานะครับลองดูทีละคนต้องบอกว่าลองดูทีละคนลองค่อยๆศึกษานะครับ เปิดใจกว้างๆไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดแทนมีความสงสัยตรงไหนถามทีละข้อถามทีละข้อไม่ต้องคิดไปเยอะคิดไปไกลนะครับแล้วคุณจะสามารถ รักษาความสัมพันธ์นั้นได้ไม่ต้องคิดแทนเขาสงสัยตรงไหนถามทีละข้อแล้วก็ไม่ต้องคาดหวังความ perfect เพราะไม่มีใคร perfect นะครับ ต่อมาเรื่องของสุขภาพเนี่ยคือต้องบอกว่าชาวราศีตุลต้องเรื่องจิตใจเนี่ยแหละ มันเหมือนกับว่า คุณไม่มีสมาธิอ่ะปีเนี้ยคุณไม่ค่อยมีสมาธิเลยมันเหมือนกับว่าอันนั้นก็ค้างอันนี้ก็จะทำอันนั้นก็อยากให้ดีอันนั้นก็คิดแทนเขามันก็เลยกลายเป็นว่างงไปหมดนะครับพยายามนั่งสมาธิเยอะๆแล้วกันนะในปีนี้พยายามตั้งสมาธิว่าเราจะเคลียร์ทีละอย่างทำทีละอย่างทุกอย่างมันมาพร้อมกันก็จริงแต่ว่าถ้าเราทำทุกอย่างอ่ะคนเรามันมีสองมือมันทำได้เท่านี้หัวก็มีหัวเดียวเราจะไปทำทุกอย่างพร้อมกันหมดทุกอย่างไม่ได้นะครับ แล้วก็ ระวังเรื่อง ของระบบ ฮอร์โมนของตัวเองด้วยนะครับพอคิดเยอะฟุ้งซ่านเครียดเยอะมันก็จะทำให้เรื่องของระบบต่างๆรวนโดยเฉพาะเรื่องของระบบทางเดินอาหารหรืออะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ เหมือนอาหารไม่ค่อยย่อยด้วยนะครับต้อง รักษาสุขภาพดีๆคราวนี้มาดูแต่ละเดือนกันบ้างนะครับดูแต่ละเดือน ในเดือนมกราเป็นต้นไปนะจริงๆเดือนมกราดีนะครับการเงินดีมีสภาพคล่องดีแล้วก็ทุกอย่างมันค่อนข้างโอเคเปิดปีมาดีแต่พอกุมภาเนี่ยเริ่มมีอะไรที่ต้องคิดพิจารณานะต้องใช้เหตุผลเยอะหรือว่าบางครั้งก็อาจจะต้องเหมือนกับเข้าไปยุ่งหรือว่าช่วยคนอื่นนะครับเข้าไปจัดการในเรื่องของเอกสารงานตกลงการตัดสินใจอะไรบางอย่างเพิ่มมากขึ้นนะแล้วก็จะมีความเครียดขึ้นมาแต่ว่าเดือนมีนาจะได้ผ่อนคลายมีความสุขได้รับ สิ่งดีๆเข้ามานะครับพอเดือนเมษา เนี่ยจะเป็นช่วงเดือนที่คุณงานหนัก งานหนักตั้งใจที่จะสร้างเขาเรียกอะไรนะสร้างอาณาจักรสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองมากขึ้นงานจะหนักความรับผิดชอบเยอะแล้วก็พอเดือนพฤษภาเนี่ยเริ่มอะไรหลายๆอย่างเข้ามาแล้วมันเหมือนกับว่าตั้งแต่เดือน อะไรนะเดือนเมษา เรามีโครงการมีโปรเจกต์ตั้งโปรเจกต์ขึ้นมาตุ้ม ซึ่งพอโปรเจกต์ขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนอาจจะต้องทำทุกอย่างพร้อมๆกันเดี๋ยวการตลาดเดี๋ยวเซลล์เดี๋ยวนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆขึ้นมามันเข้ามาพร้อมๆกันเลยคราวนี้แหละเริ่มรวนละเริ่มวุ่นวายแล้ว แล้วก็ พอเดือนมิถุนายนนะครับเดือนมิถุนาเนี่ยก็จะเป็นเดือนที่คุณเหมือนอาจจะมีการค่าใช้จ่ายเยอะนะครับอย่างที่บอกว่าพอมีโปรเจกต์หลายๆอย่างพร้อมๆกันเนี่ยมันมีเกณฑ์ของการที่จะต้องใช้จ่ายในหลายๆแง่ทางหลายๆลู่ทางมันก็เลยอาจจะใช้จ่ายเยอะตรงนี้ได้ด้วยเดือน กรกฎาเนี่ยคือมัน สิ่งความสำเร็จที่เราได้เราไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เราอยากที่จะแบบให้มันเร็วกว่านี้ เร่งกว่านี้นะครับแล้วก็ เดือนสิงหาอันเนี้ยก็คือมันชีวิตมันก้าวหน้าขึ้นก็จริงสิงหากันยานะชีวิตก้าวหน้าขึ้นก็จริงแต่ว่ายังรู้สึกว่าอยากที่จะเร่งให้มันสำเร็จได้มากขึ้นกว่านี้อีกนะครับ กันยาเนี่ยจริงๆปลอดโปร่งค่อนข้างดีนะครับกันยาดีเลยแหละ พอเดือน ตุลาอีกอันนี้ก็คือเหมือนกับจะใช้เงินแก้ปัญหาอีกใช้เงินเพื่อทำนั่นทำนี่หรืออะไรต่างๆอีกนะครับก็ อาจจะ ระมัดระวังนิดนึงนะครับระมัดระวังเรื่องของสุขภาพเรื่องของอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าแบบ มันเกินควบคุมบางอย่างที่มันควบคุมไม่ได้เราก็ต้องอาจจะต้องปล่อยๆบ้างนะครับอย่าไปคิดเยอะอย่าไปใส่ใจกับมันเยอะอย่างที่บอกว่าราศีตุลปีนี้อาจจะต้องเป็นปีที่คุณจะต้องนั่งสมาธิทั้งปีเลยอ่ะ ไม่ใช่อะไรนะเพื่อทำให้ตัวเองอ่ะแบบ โฟกัสกับบางสิ่งบางอย่างก่อนนะครับแล้วก็ เดือนพฤศจิกานั่นแหละมันวุ่นวายมันมีเหตุการณ์หรือว่าปัจจัยภายนอกบางอย่างที่เกินจะควบคุมมันควบคุมไม่ได้ก็ปล่อยมันไปไม่ต้องไปควบคุมมันนะครับก็ทำที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วก็พอถึงปลายปีอันเนี้ยเริ่มปรับตัวได้ทำไมมาปรับตัวได้เอาปลายปีล่ะ ทั้งปีเลย <laughs> วุ่นวายทั้งปี อ่ะโอเคนะครับคราวนี้มาดูในเรื่องของ ดาว ยกย้ายกันบ้างนะครับ ชาวราศีตุลนะครับชาวราศีตุล ในปี68เนี่ยจะมีดาวจตุรเทพที่เคลื่อนย้ายอยู่3ดวงก็คือดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์แล้วก็ดาวราหูซึ่งยกย้ายในช่วงพฤษภาหมดเลยทั้ง3เดือนเลยรวมใจกันยกย้ายกันในช่วงนั้นนะครับก็คือจะบอกว่า จริงๆ ตั้งแต่เดือนพฤษภาเป็นต้นไปนะครับก็คือเราจะมีโอกาสในการประสบความสำเร็จเยอะขึ้นนะครับจริงๆเยอะขึ้นนะดีนะเพราะดาวพฤหัสบดีย้ายมาเล็งลัคนาตัวเองแล้วก็ เดือนแต่ว่าเนี่ยแหละครับดาวราหูก็ย้ายเข้ามาทับเหมือนกันทั้งดาวพฤหัสแล้วก็ดาวโอ้ยโทษ ผิดอันขอโทษทีดูสลับกัน มันจะมาที่ เอาใหม่ เรื่องดาวขอโทษ เรื่องดาวขอโทษนะเอาใหม่ก็คือดาวพฤหัสบดีจะย้ายมาภพสุภะของตัวเองนะครับภพสุภะของตัวเองแปลว่าเราจะมีชื่อเสียงความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองหวังและตั้งใจมากยิ่งขึ้นนะแต่ว่าดาวราหูเนี่ยจะย้ายไปอยู่ที่ ภพ ปุตตะก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนการงานของตัวเองมากขึ้นดาวราหูเป็นดาวของการกล้าเสี่ยงกล้าใช้ พลังต่างๆทั้งการเงิน ชื่อเสียงเกียรติยศของตัวเองลงไปเสี่ยงนะครับก็คือค่อนข้างผลีผลาม พอสมควรนะครับก็พยายามมีสตินิดนึงเนาะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าดาว การ balance ของชาวราศีตุลเนี่ยก็คือนั่นแหละดาวพฤหัสบดีย้ายมาที่สุภะเนี่ยก็คืออาจจะต้องเป็นการนั่งสมาธิการไหว้พระสวดมนต์การอยู่กับอะไรนิ่งๆมันจะทำให้เรา กล้าหรือว่าเราคิดอย่างมีสติรอบคอบในขณะที่ตอนที่ดาวราหูย้ายไปภพ ปุตตะอันนี้เราจะกล้าเสี่ยงอย่างรุนแรงเพราะฉะนั้นน่ะก็คือเป็นสองขั้วที่จะต้อง balance ชาวราศีตุลจะต้อง balance ตัวเองให้ได้ชาวราศีตุลเป็นคนที่ balance ตัวเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ มันมี peak สอง peak อะ ที่จะมาเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับแล้วก็ ก่อนหน้านี้นะครับเรียกว่าดาวเสาร์ก็อยู่ในภพปุตตะอยู่เหมือนกันก็หมายถึงว่าเราอาจจะเรื่องของการงานการสิ่งที่เราทำนะครับหรือว่าเรื่องของความรักเนี่ยมันก็อาจจะมีเรื่องของอึดอัดใจขัดใจอยู่บ้างแต่ว่าเดี๋ยวพอเดือนพฤษภามันก็จะเริ่มผ่อนคลายลงนะครับแต่คราวนี้กลายเป็นแฟนนะต้องมาเอาใจเราแทนนะครับ ก็ทั้งหมดก็เป็นของชาวราศีตุลนะครับ ประมาณนี้มาตอบคำถามต่อ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วถึงคุณกล้วยนะครับจำได้ผู้ส่งสติกเกอร์ คุณกล้วยคราวนี้คุณก้อย แฟนจะกลับมาหาเราในเร็วๆนี้ไหมโอ้91ข้อความข้างล่างทำไมเยอะนะ บางอันมันเป็นแค่เตือนเฉยๆว่ามีคนเข้านะครับ ก็คุณก้อย เดี๋ยว